กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนครับผมนะกลับเข้าสู่ทีม Bayer Leverkusen ของเราทุกคนครับ คลิปนี้มันจะไม่ใช่คลิปเชิงจัดทีมจัดแผนเหมือนคลิปที่แล้วทุกคนครับผมนะ คลิปนี้ผมจะมาอัปเดตนักเตะทุกคน คลิปที่แล้วเนี่ยเราไม่มีทางด้านของรูซิโอใช่ไหมนะครับเหมือนจะไม่มีด้านของคาบาคาวด้วยครับแล้วก็โทนี่โครสตอนนี้เป็น บี ที บี นะครับมีรูซิโอที่เป็นทางด้านของ ยี่สิบสาม เอช อาร์ ตัวนี้แพงมาก สองล้านกว่าๆทุกคนครับแล้วก็จะมีทางด้านของคาบาคาวครับก็อย่างที่บอกครับคลิปนี้ถือว่า full แล้วครับผมนะสำหรับทีมเราครับสำหรับทีม Bayer Leverkusen นะครับแล้วก็ที่จริงเนี่ยมันไม่ได้ full แบบขนาดนั้นเพราะว่าตัวที่สามารถอัพได้เนี่ยก็จะมีซอนฮึงมินนะครับซึ่งซอนเนี่ยมันไม่มีขายผมพยายามตั้งรับมาหลายวันละจนตัดใจเอาตังค์เนี่ยไปตีบวกหมดแล้วทุกคนภาพรวมทีมก็จะประมาณนี้ครับผมนะมูลค่าอย่างที่ผมบอกเลยครับประมาณ เก้า หรือว่า สิบ ล้านล้านโดยประมาณนะ boost ทีมเนี่ยเป็น boost ที่โกงที่สุดในเกมครับผมนะหนึ่งเลย overall บวกสามอันนี้ปกตินะครับแต่สิ่งที่ไม่ปกติก็คือความเร็วกับ speed ต้นนะครับ boost ลิเวอร์พูลเนี่ยความเร็วใช่ไหมครับบวกสาม boost แมนยู speed ต้นบวกสามครับแต่ถ้าคุณผู้ชมทำเลเวอร์คูเซ่นคุณผู้ชมจะได้ทั้งคู่ครับชาบมกลืนครับ stat เนี่ยอัปเดตเรียบร้อยแต่ผมไม่ได้แบบบวกเพิ่มนะฮะไม่ได้มีการฝึกเพิ่มแต่อย่างใดด้วยนะผมนะหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นี่คือ speed ต้นแล้วก็ความเร็วของเขาด้วยครับเดียบี้ครับตัวนี้ภูมิใจนำเสนอทุกคนครับวิ่งหนึ่งร้อยสี่สิบห้า หนึ่งร้อยสี่สิบหกแต่ตัวนี้คือฝึกเพิ่มไปสองนะครับอย่างละสองก็ตามนี้เลยทุกคนครับมีทางด้านของซอนฮึงมินนะครับซอนฮึงมินก็ฝึกเพิ่มมาแล้วเรียบร้อยอ่าแล้วก็ลืมอัปเดตอีกหนึ่งตัวครับคลิปที่แล้วไม่มีครับผมนะสำหรับจูเลียนบันคลิปที่แล้วเนี่ยจะเป็นทางด้านของเวิร์ดใช่ไหมนะครับเป็นฟอร์ลองเวียดหรือว่าฟอร์เรนเวิร์ดนะครับคลิปนี้ได้มานะฮะสลับบันนะครับผมได้มาเนี่ยแพงเหมือนกันครับเกือบ หกแสน เอ็ม เลยคุณผู้ชมครับความเร็วคือแบบโอ้โหหนึ่งร้อยสามสิบหก ยังเยอะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่แบบสมการรอคอยเพราะว่าเล่นดีมากๆนะครับกลางรับครับผมนะผมใช้เป็นบัลลักบัลลักก็เหมือนเดิมนะครับแล้วก็โทนี่โครสเนี่ยคลิปที่แล้วเนี่ยเหมือนไฮไลท์จะไม่มีนะครับคลิปนี้มีให้ดูนะครับสำหรับโทนี่โครส บี ที บี นะครับแล้วก็แบ็กซ้ายคนเดิมครับผมนะสำหรับตัวกิลมาโดครับแบ็กขวาคาบาคาวครับผมนะตอนแรกผมชั่งใจอยู่ว่าผมจะเล่นปีมาดริดดีหรือเปล่า นะครับแต่ก็คิดไปคิดมาอ่ะปีนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวคาบาคาวครับเพราะ อาร์ ที เอ็น Stat เนี่ยเยอะมากๆทุกคนครับนี่ครับคือถ้า boost ต่อก็วิ่งหนึ่งร้อยสี่สิบอ่ะแต่คือตัว boost ผมหมด นะครับโทเค็นมันหมดนะก็เลยแบบได้ใช้แบบนี้ไปก่อนนะครับแล้วก็ทับสบ้าอ่ะอันนี้คือเจ้าเก่าเจ้าเดิมตัวเดิมนะคลิปที่แล้วมีน้องบอกว่าพี่ไม่ให้ผมดู stat เลยเป็นยังไงบ้างนะครับแดงเถือก นะครับตัวนี้คือโกงมากนะครับแล้วก็อีกหนึ่งตัวที่ผมภูมิใจนำเสนอทุกคนครับรูซิโอนะครับตัวนี้เลยคุณผู้ชมครับวิ่งหนึ่งร้อยสามสิบสองนะฮะอาจจะเป็นตัวที่แบบไม่ได้ใหญ่มากแต่เป็นตัวที่แบบเข้าบอลปะทะบอลโคตรดีแข็งแกร่งหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดนะครับไม่ได้ boost ต่อนะสำหรับตัวนี้ครับ ดูฮะ stat ต่างๆทุกคนผมว่าเก่งมากๆเข้าปะทะหนึ่งร้อยสามสิบหก นะครับหม่งบอลดีด้วยครับหนึ่งร้อยสามสิบสี่เข้าสกัดหนึ่งร้อย สามสิบแปด นะครับคืออาจจะไม่ใช่ปีที่มัน top ที่สุดสำหรับลูซิโอนะแต่ผมบอกเลยว่าเป็นบวกแปดที่ณตอนนี้น่าจะเก่งที่สุดนะครับของลูซิโอเลยนะครับแล้วก็ประตูยังเป็นคนเดิมครับผมนะภาพรวมทีมประมาณนี้ครับผมแล้วก็จะมีตัวสำรองด้วยครับผมนะซื้อมาสำหรับ patch ใหม่ด้วยครับจะมีดิมาไรเกรนะครับลงทีมตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะนะครับผมก็จะมาเปลี่ยนกับซอนบ่อยๆนะครับนี่ครับสำหรับเกรนะถ้าเกิดว่า boost ต่อก็หนึ่งร้อยสี่สิบฮะ นะครับ speed ต้นนี่คือยังไม่ได้ฝึกเพิ่มเหมือนกันนะครับคือโหดูฮะ stat มันวิ่งกระจายเปิดบอลดีด้วยนะตัวเนี้ยนะครับค่าเปิดบอลร้อยสามของแต่รู้สึกว่าเฮ้ยเปิดบอลดีจริงๆนะครับแล้วก็จะมีอีกหนึ่งตัวก็จะเป็นทางด้านของเอเมเรชาน่าจะมีอยู่แล้วเนาะมีชานมีคาโลเซกอันนี้ก็ไว้เป็นตัวสำรองในการเปลี่ยนนะครับคร่าวๆประมาณนี้ครับผมนะถือว่ามาอัปเดตทีมให้ผู้ชมนะได้รับชมนะตอนนี้สำหรับผมอาจจะยังไม่สุดขาดแค่ซอนเฮืองมินตัวเดียวกราฟราคาเนี่ยมันนิ่งมานานพอสมควรแล้วผมก็เลยตัดใจไปครับเพราะว่าตั้งรับเนี่ยมันก็ไม่ได้คุณผู้ชมครับก็เลยเออกันก็ไม่เอาแล้วกันนะครับเล่นปีแคปไปก่อนก็ได้เผื่อในอนาคตไงเออเผื่อแบบเปิดได้การ์ด ซี ซี อย่างเงี้ยน่าจะโหดมากกว่านี้นะครับแต่ณปัจจุบันเนี่ยยี่สิบสอง ยู ซี แอล บวกแปดนะครับถ้าเป็นบวกแปดนะปีนี้น่าจะ top ที่สุดนะครับแล้วก็ก่อนไปรับชมกันต่อครับผมยังไงผมฝาก stream สดหน่อยละกันครับผมนะ stream ทุกวันเวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง ทุ่มเนี่ยเป็นต้นไปนะครับผมจะเล่นทีมนี่แหละครับใครที่อยากมาลองดูครับผมนะหรือว่าอยากมาพูดคุยอยากให้ผมจัดแผนจัดทีมครับหรือแม้แต่ดูทีมแนะนำนักเตะอะไรก็เข้ามาพูดคุยกันได้ stream ทุกวันถ้าเกิดว่าวันไหนไม่ได้ stream เนี่ยผมจะแจ้งในตัวชุมชนไว้นะครับจะได้รู้กันนะครับแต่ส่วนมาก stream ทุกวันเพราะช่วงนี้ผมขยันมากผมไม่มีอะไรทำนะยังไงก็มาเจอกันได้นะครับผมเดี๋ยวเรามาพูดถึงความรู้สึกหลังเล่นกันครับผมนะหลังจากที่ผมกดไปราวๆหนึ่งร้อยเกมได้นะครับสำหรับทีมนี้ทุกคนเกมรุกเนี่ยค่อนข้างชอบเลยทีเดียวนะครับผมนะตั้งแต่ได้จูเลียนบันมาเนี่ยผมบอกเลยว่าเล่นง่ายกว่าเดิมเนี่ยเยอะมากๆครับบันอาจจะไม่ได้เก่งอะไรมากมายครับถ้าเกิดว่าไปเทียบกับการรุกทีมอื่นๆแบบอย่างเช่นกุลลิตกาก้าซีดานอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้เก่งเท่าครับแต่ในฟูล Bayer Leverkusen เนี่ยต้องบอกว่าที่สุดแล้วจริงๆครับสำหรับจูเลียนบันส่วนคนอื่นๆเนี่ยผมชอบทุกตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นกองหน้าอย่างชาบอมกึนอันนี้คือรู้อยู่แล้วครับว่าโกงแค่ไหนทุกคนตัวเกาหลีเนาะทุกคนครับแต่ก็แอบเสียดายนิดนึงตรงที่ผมเคยจับ ปี ซี ซี มาละแล้วประเด็นคือติดใจ ปี ซี ซี ไปแล้วทุกคนมันก็เลยทำให้ผมแบบเกิดความคิดว่าเฮ้ยถ้าเป็น ซี ซี บวกแปดเนี่ยน่าจะมันกว่านี้นิดนึงนะครับแต่สำหรับผมเนี่ย แอล เอ็น ในงบ สี่แสน ห้าแสน ล้านมันสุดแล้วทุกคนครับอย่างคุ้มไม่แพงแถมเล่นง่ายด้วยนะฮะสำหรับชาบอมกึนนะครับส่วนปีกซ้ายขวาของเราก็ไม่ได้ติดใจอะไรทุกคนครับอย่างซอนใช่ไหมครับซอนก็อาจจะไม่ใช่ปีที่ top นะเพราะว่าปีที่ top จะเป็นยี่สิบสองอยู่ทุกคนครับแต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าไม่เก่งนะครับก็ยังคิดว่านักเตะราคาประมาณ สองสาม แสนเนี่ยมันโกงได้ขนาดนี้เลยเหรอส่วนเดียบี้ก็ไม่พูดเยอะครับอันนี้เรียกได้ว่าเป็นลูกรักเลยทีเดียวนะครับจรวดทางเรียบดีๆนี่เองนะสำหรับตัวนี้ทุกคนครับแล้วก็แอบเสียดายตรงเท้าขวามันยิงแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับคือไม่ใช่ไม่ดีธรรมดาทุกคนครับคือแม่งไม่ดีแบบ นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับเวลายิงเสร็จเนี่ยต้องเปิดมาดูว่าเฮ้ยตกลงมึงสามหรือมึงสองหรือมึงหนึ่งกันแน่อะไรเงี้ยสำหรับเท้าขวาคือยิงไม่ได้เลยนะฮะแต่ก็จะมีเรื่องของตัวอื่นมาทดแทนอย่างเช่นความเร็วครับแล้วก็เท้าซ้ายเนี่ยที่ปั่นได้เปิดได้ดีนะครับอันนี้ก็ถือว่าให้ผ่านนะครับมาต่อกันที่แดนกลางครับผมนะสำหรับสองกลางรับของเราครับผมตัวแรกอย่างบัลลักเอาจริงๆผมก็ไม่ได้ว้าวอะไรมากมายทุกคนครับด้วยความที่ผมเล่นมาทุกปีแล้วนะครับผมนะสำหรับตัวบัลลักนะครับก็เลยไม่ได้คิดว่ามันเก่งมากมายอะไรขนาดนั้นครับแต่ก็ไม่ได้คิดว่ามันไม่เก่งนะทุกคนครับผมนะในงบ หกเจ็ด แสนเนี่ยผมให้กลางๆแล้วกันเพราะว่างบก็ถือว่าค่อนข้างแพงนะครับส่วนโทนี่โครสเหมือนกันทุกคนครับอันนี้เรียกได้ว่าแอบผิดหวังเล็กน้อยด้วยซ้ำครับสำหรับโครสปี บี ที บี ครับผมได้มาในราคาประมาณล้านสองนะครับยิ่งเป็น patch เนี้ยผมบอกได้เลยว่าลูกยิงไกลเนี่ยโดน nerf เยอะมาก ผมก็เลยรู้สึกว่ามันทำอะไรไม่ค่อยได้นะครับหนึ่งเลยคือมันช้าจังหวะพลิกบอลจังหวะไล่กวดบอลบางทีมันไม่ทันถ้าเกิดว่าไม่นับเรื่องการส่งบอลการยิงไกลอะไรเงี้ยนะครับผมนะสำหรับผมเนี่ยโค้ชเนี่ยไม่ต้องลงทุนขนาดล้านสองก็ได้ไปใช้แบบเอเมเรชานแบบตัวหลักแสนผมเพราะว่าน่าจะพอได้อยู่นะครับสุดท้ายครับสำหรับแผง back four ของเรานะครับผมเริ่มต้นจากแบ็กซ้ายก่อนแล้วกันครับกิลมาโดนะครับตัวนี้เป็นตัวที่ผมให้กลางๆเหมือนกันนะครับแต่ในความที่ตำแหน่งเนี้ยมันไม่มีตัวอื่นให้เล่นจริงๆทุกคนครับถ้าเกิดว่าจะเป็น full บวกแปดเนี่ยก็คงจะต้องซื้อตัวนี้แหละเพราะตัวที่ top กว่ากิลมาโดก็จะเป็นกิลมาโดยี่สิบสอง ยูป่ะซึ่งอันนั้นก็หาไม่ได้ครับ stat เริ่มหนึ่งร้อยยี่สิบสี่นะครับดูกราฟก็คือนิ่งเป็นคนตายไปแล้วทุกคนครับไม่มีใครขายเลยครับก็นั่นแหละครับอาจจะต้องจำใจเล่นหน่อยครับสำหรับใครที่อยากเล่น full บวกแปดครับแต่ถ้าเกิดว่าเล่นเป็นบวกห้าปกติเฮ้ยมันมีแบบปี ที วาย มันมีปีอะไรอยู่นะครับสำหรับกิลมาโดน่าจะเก่งอยู่นะครับส่วนแบ็คขวาอย่างคาบาคาวของผมเนี่ยนะครับพอเปลี่ยนมาเป็นบวกแปดปุ๊บแหมเรียกได้ว่าโชว์ฟอร์มดีจัดๆนะครับเกมรับดีเกมรุกก็ถือว่าใช่ย่อยครับผมมีจังหวะเติมเกมเนี่ยไปเปิดบอลสวยๆเนี่ยหลายครั้งเหมือนกันนะครับอันนี้ส่วนตัวถือว่าค่อนข้างชอบมาต่อกันที่เซนเตอร์สองตัวสุดท้ายนะครับผมนะรูซิโอกับทับโซบานะครับรูซิโอเนี่ยถือว่าเป็นตัวความหวังของผมมากๆคุณผู้ชมครับปกติเนี่ยผมไม่ชอบกองหลังที่มันตัวเล็กหรือว่าตัวที่แบบสูงไม่เกินหนึ่งร้อยเก้าสิบบวกๆนะครับแต่ประเด็นคือได้จับลูซิโอเลยแบบเฮ้ยแม่งเล่นได้ดีกว่าตัวประมาณนี้นะฮะเป็นตัวแรกที่สูงไม่เกินหนึ่งร้อยเก้าสิบที่ผมเล่นแล้วว้าวนะครับสำหรับลูซิโอครับประเด็นคือมีความเร็วด้วยนะครับวิ่งแซงวิ่งเบียดครับผมนะ stat ก็ถือว่าค่อนข้างสวยครับเพราะว่าเริ่มต้นเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบสี่แม่งเยอะมากด้วยครับ stat กองหลังนะครับในราคาสองล้านล้านเนี่ยสำหรับผมคือโคตรคุ้มนะครับแล้วก็ตัวเนี้ยนะครับผมนะล่าสุดเนี่ยมีคนทักมาจับมาจองแล้วนะครับผมนะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวคุยกันเรื่องค่าฉีกสัญญาซะหน่อยถ้าเกิดว่าลงตัวปุ๊บผมอาจจะมีแบบฉีกสัญญาตัวนี้ทิ้งเพราะว่า ทีมต่อไปที่ผมจะทำเอ้ยยังไม่บอกแล้วกันนะ เข้ามาดูใน stream สดนะครับผมนะถ้าเกิดว่าอยากรู้ว่าผมจะทำทีมอะไรต่อนะครับ stream ทุกวันครับผมนะเวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง ทุ่มเป็นต้นไปนะครับขายของเสร็จแล้วก็ผมนะมาดูทางด้านของทัพโซบากันต่อครับถือว่าเป็นสองตัวที่แบบยืนคู่กันแล้วก็ค่อนข้างลงตัวนะสำหรับคู่นี้ครับทัพโซบากับลูซิโอครับอย่างที่ผมบอกครับถ้าเกิดว่าจะทำเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยถ้าจะเล่นทีมนี้แต่กองหลังไม่บวกแปดเท่ากับเล่นยากหรือว่าเล่นไม่ได้ทุกคนแต่ถ้าเกิดว่าจะเล่นบวกแปดคุณผู้ชมครับต้องคู่นี้เท่านั้นนะครับราคารวมกันเนี่ยประมาณสามล้านล้านนะครับลูซิโอสองกว่านะครับทัพโซบ้าล้านหนึ่งนะครับก็นั่นแหละครับผมนะใครที่อยากทำ full เลเวอร์คูเซ่นที่มันเป็น full จริงๆก็ลองดูได้ครับสองตัวนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับก็ประมาณนี้ครับผมนะอาจจะไม่ได้ยาวอะไรมากมายนะครับเอ๊ะหรือว่ายาววะ <laughs> ก็จบลงไปแล้วครับผมนะสำหรับการรีวิว full ทีม Bayer Leverkusen ทุกคนครับอันที่จริงก็อาจจะยังไม่สุดอย่างที่ผมบอกอ่ะขาดตัวซอนยี่สิบสองอยู่นะครับถ้าเกิดว่าเท่าที่หาได้แบบไม่ต้องไปนอกนะที่เหลือผมถือว่าผมได้สัมผัสมาหมดแล้วทุกคนครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยผมไต่ rank ขึ้นไป top ห้าร้อยเรียบร้อยเนาะได้อันดับประมาณหนึ่งร้อยสิบสี่มั้งนะพอประมาณนั้นแหละครับเหลืออีกประมาณสิบอันดับนะเดี๋ยวลองไต่ดูครับถ้าเกิดว่าขึ้นเป็น top ร้อยก็อาจจะถือว่าสุดแล้วแต่ถ้าเกิดว่าไม่ขึ้นก็ไม่ได้ซีเรียสนะทุกคนครับสำหรับผมนะ top ห้าร้อยกับ top ร้อยไม่ต่าง นะครับเพราะว่ายังไงมันก็ต้องคัดทางด้านของซูเปอร์มาทุกคนครับถ้าเกิดว่าคัดเร็วเล่นตั้งแต่ช่วงต้นซีซั่นเนี่ยก็จะขึ้นแล้วนะครับอันนี้ผมมาไต่ช่วงปลายซีซั่นก็ถือว่าไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายครับถือว่าประสบความสำเร็จครับผมนะสำหรับฟูล Bayer Leverkusen ทีมนี้ครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามช anel NagsTV ด้วยถ้าเกิดว่าชอบใจครับแล้วก็อย่าลืมด้วยครับ stream ทุกวันครับผมนะเวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง ทุ่มเนี่ยเป็นต้นไปนะครับอยาก late มาสองทุ่มเจอผมแน่นอนนะครับอ่ะคลิปนี้น่าจะต้องแยกย้ายครับผมนะไม่น่ามีอะไรเพิ่มเติมแล้วทุกคนครับผมนะเจอกันใหม่คลิปหน้าฟูหน้าครับผมยังไงอยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์มาละกันนะครับคุณผู้ชมครับไปแล้วครับผมคุณผู้ชมสวัสดีครับ